สวัสดีครับ เพื่อนช่างทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะ คือวันนี้ผมจะมา ทำรีวิวเกี่ยวกับคาบิวผ้าปั๊มนะครับว่า มันใช้งานได้ไหมคือ รูแวคคัม มันตันไหม เวลาการที่เราประกอบใส่เครื่องแล้วสตาร์ทมันจะดูดไหม นะครับ อันนี้ผมทดลองแบบง่ายๆนะ ครับ นี่ผมก็จะใช้สายนี่ เสียบเข้าตรงที่ รูดูดของมันใช่ไหมเวลาที่เรากดลูกยางใช่ไหมครับ ครับอันนี้อันนี้ผมก็เติมน้ำมันลงไปแล้วครับเนี่ย อันนี้ถังนี้ไว้สำหรับรองนะครับ ครับ ครับ นะ ครับ แล้วคราวนี้เราก็เปิดตัวเร่งให้สุดนะครับ อ๋อแล้วกัน ลืมต่อ อันนี้เพื่อนช่างของเราคงมีกันทุกคนนะครับปั๊มลมแล้วก็หัวปั๊ม ครับ เราก็ทำการเปิดเราก็ทำการเปิดอ่า เร่งให้สุดนะฮะแล้วเราก็เป่าครับดู ว่าถ้ามันใช้งานได้มันก็จะน้ำมันก็จะขึ้นนะครับ นะครับเห็นไหมเห็นไหมมาเร็วมากเลย นะมาถึงนี่นะครับ ครับ นะขึ้นมาแล้วครับ อ่ะ เห็นไหม ละออง นะครับ